รายการเว่านัวหัวม่วน
โอ้โห เด้งเกินเด้งเกิน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเว้านัวหัวม่วนชวนมาโชว์ มาพอครับผมปอนในห้องนะครับทุกวันจันทร์ฮอวันศุกร์เช่นเคยนะครับพี่น้องครับ PSI 110 ครับช่องไทยอีสานทีวี นะครับทักทายคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทางโทรทัศน์ดาวเทียมนะครับและก็ทักทายคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ Facebook Fanpage ของอีสานทีวีนะครับรวมถึง mobile application ของ MVTV นะครับ mobile application ผู้ใดพัฒนามีไปดาวน์โหลดได้เด้อพี่น้องเด้อดาวน์โหลดฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายนะครับมีหลากหลายช่องทางให้เลือกรับชมครับช่องในเครือข่ายของ MVTV เฮามีแต่ช่องดีมีสาระความบันเทิงครบครันนะครับไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับมีกิจกรรมนะครับอย่าลืมครับอย่าลืมมื้อนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย22 มิถุนาไวยพจน์ราบวชทุยบ่แมน หมู่บ้านนี่21 มิถุนา22 มิถุนาบ่แมนครับผม อีก 8 มื้อเท่านั้นนะฮะเฮาสิเริ่มจับฉลากกันแล้วสำหรับแฟนๆที่ร่วมกิจกรรมกันนะครับ แฟนๆที่รับชมทางโลกโซเชียลมีเดียนั่นคือ Facebook Fanpage นะสบายมากนะครับ เข้าไปคอมเมนต์ขอเพลงกันดูๆนะครับ ผู้ใดคอมเมนต์ขอเพลงกันมาดูๆเฮามีไล่สื่ออยู่แล้วนะฮะ พร้อมที่สิเอาสื่อของเจ้าเนี่ยมาลงโถนะครับ ลงโถปุ๊บผมก็สิจับปึ้งขึ้นมานะครับ แต่ว่าต้องค้นกันเด้บุคคลบ่ได้เด้ <laughs> เดี๋ยวเขาสิหาว่าล็อบบี้นะครับ ผู้ใดที่คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เพจของอีสานทีวีดูๆนะครับก็เตรียมตัวรับรางวัลได้เลยนะฮะ ถ้าแฟนๆทั้ง รับชมกันทั้งบ้านโทรทัศน์ดาวเทียมนะครับ รับชมกันทั้งโทรทัศน์ดาวเทียมนี่ครับ add ไลน์ Official เข้าไว้นะครับ ทักทายกันเข้ามานะครับ ยังมีสิทธิ์ทุกคนนะครับคุณผู้ชมครับ บอกกันแน่ว่ารับชมกันอยู่ไสนะฮะสัญญาณดีบอนะครับ พิธีกรรอบอบอกอยู่เสมอแล้วพิธีกรรอบอถ้าพิธีกรบอกว่าพิธีกรรอนี่ผมใส่ให้3สื่อเลยนะพี่น้อง <laughs> บอกให้สิขี้โกงเลย วอลเลนวอลเลนนะครับก็ ทักทายกันมาได้นะครับสำหรับคนที่รับชมทั้งโทรทัศน์ดาวเทียมรวมถึง mobile application ของ MVTV นะครับมื้อนี้เช่นเคยครับบ่มีศิลปินมาโปรโมทในรายการแต่ว่ามีศิลปินชื่อดังนะครับมื้อนี้สิ VDO CALL คุยกันกับผมในช่วงที่ 3 สิเป็นไผนั่นเดี๋ยวช่วงหน้ามาบอกนะครับช่วงนี้เราไปฟังเพลงมันมวนกันก่อนครับผม
รายการเว่านัวหัวม่วน
กลับเข้ามาช่วงที่ 2 ของรายการเว่านัวหัวม่วนชวนมาโชว์ครับ ตอนนี้กำลังสดๆกันอยู่ทางโทรทัศน์ดาวเทียม PSI 110 นะครับ ไทยอีสานทีวีรวมถึงทางด้านออนไลน์ครับ Facebook Fanpage และก็ MVTV Application นะครับ ช่วงนี้ผมต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนหลักของรายการเฮานั่นคือเครื่องสีขาวออนซอนสีขาวดีมีมาตรฐานต้องเครื่องสีขาวออนซอนครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ครับโปรโมชั่นสุดเด็ดสุดปังลดแลกแจกกระหน่ำ <laughs> จักสิหันสรรหาคำอย่างมาเบาเพราะมันลดหลายโพดนะครับพี่น้อง จากราคาปกตินะครับ 8,999 บาทเฮาลดลงมาเป็นพันเลยนะครับ เหลือเพียง 7,200 บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าสิสุดคุ้มไปเลยให้คุ้มที่สุดพี่น้องซื้อไป 2 เครื่องเลยครับซื้อไปบอแมนว่าใส่เองเด้ แต่ว่าใส่เองก็ได้เด้พี่น้องครับ บางเทื่อเขาสีเข่าปริมาณหลายๆมาซื้อไป 2 เครื่องกับสีพร้อมกันเลย ผู้ใดที่แบบว่าอาจจะรับสีเข่าในชุมชนหนึ่งสิกับเหมาะนะครับ เอาไปเฮ็ดธุรกิจได้นะฮะ เป็น SME น้อยๆของเจ้าของก็ได้เลยนะครับ ถ้าซื้อไป 2 เครื่องนี่ลดราคาหนักเลยพี่น้องครับ เหลือ 12,299 บาทเท่านั้นเอง คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ สนใจโทรกันเข้ามาครับ 020810110 นะครับผม นอกจากเครื่องสีขาวแล้วก็ยังมีเครื่องซับย่อยซับหญ้าอีกนะครับ เครื่องซับย่อยซับหญ้าตัวนี้อเนกประสงค์สุดยอดของความอเนกประสงค์ครับพี่น้องครับซับหลายอย่างนะว่าจะเป็นหญ้ากิ่งไม้อ่อนๆนะฮะต้องวงเล็กความนี้อ่อนๆบ่แม่นจะเอากิ่งมะม่วงกิ่งมะขามมาซับมันก็ซับบ่ได้เด้พี่น้องต้องเป็นกิ่งไม้อ่อนกิ่งไม้แห้งแหมจังซี่ถ้าเกิดปกติแล้วเขาสิเฮ็ดฟืนมันบ่เอากิ่งไม้แห้งมาเนี่ยเขาต้องมานั่งซับเด้เอาผ้ามานั่งฟันฟันฟันมันก็เมื่อยเนาะแต่ว่าถ้ามีเครื่องตัวนี้ครับเจ้าเอา กิ่งไม้แล้วเนี่ยเสียบเข้าไปครับพี่น้องมันก็จะซับให้นะครับเจ้าก็สามารถเอาไปเฮ็ดฟืนได้เอาไปอ้อยไฟก็ได้ง่ายนะครับสำหรับคนที่เฮ็ดเกี่ยวกับเกษตรกรนะครับเฮ็ดเกี่ยวกับสวนจังซี่เนี่ยถ้าสิกำจัด พวกพืชพันธุ์ต่างๆ ที่มันรกร้างเสกอะเหมาะนะครับเอาไปใส่งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับจากปกติราคา 12,999 บาท ตอนนี้เขาลดเหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้า 2 เครื่องแห้งคุ้มพี่น้องครับ บางคนเห็ดสวนใหญ่มาละโอ้ย มันบ่ทันดอกปอไทโฮมจัดมาเลย 2 เครื่อง ถ้า 2 เครื่องปุ๊บลดเลยครับพี่น้อง ลดลงไปอีก ปกติ 21,000 เฮาบ่ขายครับ เฮาขายเพียงแค่ราคา 17,850 บาทเท่านั้นเองถือบ่ฮู้สิถือจังไดพี่น้อง เมื่อเทียบกับคุณภาพแล้วผมบอกเลยว่าคุ้มโคตรคุ้มนะครับ เพราะฉะนั้นฟ้าวโทรกันเข้ามา 020810110 นะครับ ย้ำอีกเทื่อหนึ่ง020810110เฮารับประกันมอเตอร์ให้ 6 เดือน รับประกันโครงสร้างให้ 2 ปีส่งฟรีทั่วไทย มีบริการเก็บเงินปลายทางได้ด้วย บอกเลยว่าคุ้มแห้งพี่น้องนะฮะและที่สำคัญนะครับ เหลือเพียงบ่กี่เครื่องเท่านั้นเบิดแล้วเบิดเลย ราคานี่ลดราคาแบบนี้มีที่ช่องไทยอีสานทีวีหมองเดียวเท่านั้นรายการของปอไทยโฮมเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหลายคนจำเบอร์ไว้ได้นะครับก็ add ไลน์กันเข้ามานะครับ มีแอดมินหาตอบอยู่ Facebook Fanpage ของอีสานทีวีก็สามารถ inbox กันเข้ามาได้เลยนะครับ เอาละช่วงหน้านะครับ ศิลปินผู้โด่งดังนะครับ คุณจินตหราฟ้าใสจากค่ายท็อปไลน์มิวสิกนะครับตะกี้เพิ่นซื้อท็อปไลน์ไดมอนด์เนี่ยทีนี้เป็นท็อปไลน์มิวสิกแล้วนะครับผมสิมาโปรโมทในรายการของเราครับ ช่วงหน้าเจอเพิ่นแน่นอนจ้า
รายการเว่านัวหัวม่วน
น้องสิไปแห่ สิไปแห่ สิไปแห่น้องสิไปแห่
นังติดไฟแดงแดงแดงอ้าวคำว่าช่วงที่ 3 ของรายการนะครับ คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้ปกติแล้วเขาสัมผัสกันสดๆในสตูดิโอมันมาแต่ว่าช่วงนี้นะครับ ยังบ่ค่อยมีศิลปินมาโปรโมทในรายการมันได้หลายคนกระยานอยู่เนาะเพราะฉะนั้นครับเฮาก็เลย วิดีโอข้อหาเลยดีกว่า <laughs> และตอนนี้ครับศิลปินของเราพร้อมแล้วครับผมคุณจินตหรา ฟ้าใสท็อปไลน์มิวสิกครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ว้าว เห็นหน้าโตเป็นๆแล้ว สวัสดีนะครับ
เห็นอยู่บ่คะ
สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดี FC นะคะ
คุณจินตหราฟ้าใสท็อปไลน์ ทักทายคุณผู้ชมทั้งบ้านนะครับ
ที่รับชมอยู่ทางบ้าน ทั่วโลกทั่วประเทศด้วยนะคะ
ครับ โอ้ทั่วโลกเลยนะครับตอนนี้เฮ็ด
ทั่วโลกเลยค่ะ
อีหยังอยู่ครับ คุณจินตหราครับ
อ๋อ ก็เพิ่งขึ้นมาจากต่างจังหวัดนะคะก็ตอนนี้ก็อยู่กทมนะคะ
ครับบอกอีสานหน่อยเลยเด้อรายการเฮาเน้นภาษาอีสานอย่างเดียวครับ
ได้อยู่บ่ค่ะ
ได้เลยครับผมสบายมาก
เขมรได้อยู่บ่คะ
โอ้ยอันเบาได้แต่ผมสิฟังบ่ออกนี่แล้ว <laughs> คุณจินตหราเป็นคนจังหวัดใดครับนี่
อีสานกับพ่อได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ค่ะ
เป็นคนจังหวัดใดครับผม
เป็นลูกหลานชาวอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
อ๋อเป็นคนศรีสะเกษเคยมาในรายการของเราสดๆบ่ครับ
ค่ะ เคยไปอยู่ค่ะ ก่อนหน้านี้ไปอยู่ค่ะ
อ๋อเคยมาอยู่มั้แต่ว่าตอนนั้นเป็นพิธีกรไอ้หนุ่มไอเจมันมั้ครับ
อ๋อรายการน่าจะเป็นพี่ท็อปน่าจะคนละรายการนะคะ <laughs> แต่ว่าน่าจะเป็น
อ๋อคนละรายการคนละรายการ
อีสานทีวีที่เดียวกันนะคะ
อ๋อหม่องเดียวกันนะครับตั้งอยู่หม่องเดียวกันแต่มารายการของพี่ท็อปนะครับเป็นจังไดแน่ครับช่วงนี้สถานการณ์โควิด
ค่ะ ค่ะ
เหตุให้เฮา บ่มีงานเลยมันวะ
โอ้ยค่ะก็ถือว่าเป็นอาชีพที่โดนแบบเป็นสายงานแรกเลยค่ะก็คือแบบคิดว่าศิลปินทุกคนทุกท่านทุกอาชีพก็คือน่าจะเป็นสายบันเทิงที่โดนก่อนหมู่เลยค่ะ
แม่นครับถือกรมูเลยนะฮะวงการ
ค่ะ
นักร้องนักดนตรีเนี่ยครับผม ถือกรมูทั้งที่เฮ้าเนี่ยบ่ได้เป็นผ้าหะที่ไปติดเลย เนาะ
ค่ะ
<laughs> น่าเจ็บใจอยู่พอสมควรนะครับแต่ก็บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเนาะ อ้าวมาบอกถึงซื่อจินตหราเนี่ยอันนี้คือซื่อจริงเลยบอกครับจินตหราฟ้าใสเนี่ยฮะหรือว่าซื่อเล่นซื่อฟ้าใสซื่อจริงซื่อจินตหราหรือจังไหนครับ
ค่ะ ชื่อเล่นว่าชื่อบัวนะคะแต่ว่าชื่อในวงการก็เปลี่ยนมาหลายชื่ออยู่ค่ะแต่ว่า
อ๋อ
ทางผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าทาง ครูบาอาจารย์บอกว่าน่าจะชื่อนี้คนจะจำง่ายนะคะก็เลยตั้งชื่อนี้มาเรื่อยๆดอกค่ะ
อ๋อ ชื่อจินตหราฟ้าใสนี่ตอนมาอยู่ที่ท็อปไลน์มิวสิกบ่ครับหรือว่าก่อนหน้านี้แล้ว
ก่อนหน้าค่ะก่อนหน้านี้ก่อนหน้าค่ะ
อ๋อก่อนหน้านี้นี่เป็นศิลปินอิสระบ่ครับหรือว่า มีสังกัดบ่
ค่ะอิสระค่ะ อิสระค่ะก็รับเชิญแบบว่าไปงานบวชงานแต่งกับคือประมาณว่าหาประสบการณ์นะคะ
แล้วคุณจินตหราฟ้าใสนี่ร้องเพลงแนวใดครับสไตล์ในหมอลำบ้านเฮาเลยบ่
ค่ะแนวอีสานแล้วก็คือประมาณว่าพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเนาะค่ะก็กลายเป็นแนวอินดี้ผสมผสานบ้างมีหมอลำแต่ว่าจะเน้นหมอลำมากกว่าค่ะอีสานบ้านเฮาค่ะก็มีอินดี้แบบ สมมติว่า แต่ละปีมันก็จะมีเพลงดังๆใช่ไหมคะก็สินำมาลองหน้าเวทีให้แบบว่า ความต้องการของผู้ฟังด้วย <laughs> ประมาณนี้ค่ะ
ครับผมก็คือบอกง่ายๆว่าร้องได้ทุกแนวนั่นแหละแต่ว่าที่ถนัดอีหลีก็คือลูกทุ่งหมอลำ
ค่ะ แนวหมอลำจ้ะหมอลำค่ะ
แนวหมอลำเลยนะครับอยู่วงการเพลงมาจากปีแล้วครับคุณจินตหราครับ
จักปีค่ะ ถ้าอยู่จริงๆก็นี่แหละค่ะเข้าบริษัทแต่ว่าที่ผ่านมาก็เหมือนประมาณว่าหาประสบการณ์แต่ก็ถ้านับตั้งแต่โน่นก็ตั้งแต่เด็กๆก็เยอะอยู่เหมือนกันค่ะแต่ว่าประสบการณ์อาจจะไม่ค่อยได้เยอะเพราะว่าไม่ค่อยได้ออกงานปานใดค่ะยังบ่ทันได้โด่งได้ดังสินะคะก็มีงานเล็กงานหน่อยงานใหญ่ก็หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆอะค่ะ
โอ้โอ้ อ๋อ อ๋อ ก็คือเป็นนักร้องทั่วไปนะครับ
ค่ะก่อนหน้านี้ค่ะ
แล้วเริ่มมามีซิงเกิลเป็นของเจ้าของนี่ตอนไหนครับอยู่ค่ายท็อปไลน์มิวสิกนี่บอกครับหรือว่าก่อนหน้านี้แล้ว
ก่อนหน้านี้ก็มีอยู่ค่ะแต่ว่าก็คือประมาณเฮ็ดผู้หลักผู้ใหญ่แบบเหมือนเมตตาแล้วก็ทำให้แต่ว่าไม่ได้อยู่ในแบบบริษัทใหญ่ๆเหมือนบริษัทค่ายท็อปไลน์ค่ะแต่ก่อนก็ฝันอยู่ค่ะอยากเข้าค่ายอะไรประมาณนี้อย่างแกรมมี่
ครับผม
RS อะไรอย่างนี้แต่ว่าความฝันก็คงจะไกลมากแต่ก็บ่คิดว่าสิมีโอกาสได้อยู่ค่ายบริษัทท็อปไลน์ค่ะก็ตอนแรกก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะได้มีโอกาสแบบเหมือนประมาณว่าเอ้ยเรา
อ๋อ อ๋อ
แต่ก่อนเราเป็นนักร้องเป็นศิลปินอิสระคือเราก็ คนก็ไม่ค่อยจะแบบประมาณว่าอ้ายเวลาไปงานเนาะเขาบ่มีแบบไม่สังกัดไม่หยังคนก็มองเราไม่ค่อยจะอะไรประมาณนี้เนาะ
ครับครับ
<laughs> คนไม่ค่อยจะนี่ก็เลยบอกเออพอเราอยู่บริษัทมันก็ทำให้เรารู้สึก
พอมีนามสกุลเขามาแน่มันก็ดูดีขึ้นเนาะ
เราดีขึ้นนิดนึงเงี้ยค่ะประมาณ
แล้ว มาอยู่ในสังกัดท็อปไลน์จังไหนครับผมมีผู้หลักผู้ใหญ่ชักจูงจังไหนแน่
ค่ะก็มีผู้ใหญ่อะค่ะก็มา ก็คือพูดง่ายๆก็คือก็มีผู้ใหญ่อะค่ะฝากด้วยส่วนหนึ่งคือก็มีอัดเสียงเข้าไปอะค่ะคือไป
อืม
อ่า
ไปเทส
เสนอ ท่านในห้างหรือว่าคุณพ่อทวีชัยนะคะแต่ว่าท่านก็ยังไม่ตอบรับแต่ว่าท่านก็ไม่ได้ปฏิเสธเนาะค่ะก็เลย
อืม อ๋อ
มีอยู่ครั้งหนึ่งได้ไปร้องงานนะคะงานเอาผู้หลักผู้ใหญ่ก็พอดี ท่านในห้างท่านได้ไปในงานพอดีเลยค่ะวันนั้นก็ท่านก็ได้เห็น้
โอ
ได้ฟังด้วยตัวเองแล้วก็ได้เห็นด้วยก็เลยท่านก็เลยมอบโอกาสตรงนั้นมาให้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
อืม ครับผมจักปีละครับที่อยู่ท็อปไลน์มาครับ
น่าจะ3 จะ 4 ปีแล้วบะค่ะประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ3-4 ปีแล้วมีผลงานเพลงจากผลงานเพลงครับ
แล้วเข้ามาก็ <laughs> เข้ามาก็โดนโควิดเนี่ยแหละค่ะก็คือหลังๆนี้ก็ไม่ค่อยได้มีผลงานเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้มีผลงานกับค่ายท็อปไลน์จากเพลงแล้วครับ
ตอนนี้ก็สามเพลงค่ะ
อืม
ตอนแรกที่อยู่ก็จะมีด่าให้ยับแล้วก็มี
อืม
คอยพี่ที่ศรีสะเกษแล้วก็ล่าสุดก็น้องสิไปแห่ค่ะ
อ๋อน้องสิไปแฮ
สามสามเพลง
ที่เฮาเปิดเมื่อต้นรายการเมื่อกี้นี่แมันบ่ครับ
ค่ะ ค่ะเนี่ยนะคะ
อืมกระแสตอบรับเป็นยังไงนะครับแต่ละเพลง
ก็เริ่มแรกก็ แฟนเพลงก็ยังไม่ค่อยยังบ่ทันได้รู้จักปานใดค่ะก็ได้โปรโมทมาเรื่อยๆแล้วก็มาเพลงที่สองผลงานที่สองก็เริ่มรู้จักขึ้นมาพอมาผลงานเพลงที่สามก็ดูยอดวิวยอดอะไรก็รู้สึกก็ภูมิใจเนาะค่ะเพราะว่าช่วงนั้นก็ช่วงรถแห่กำลังแบบว่ากำลัง
อืม อืม กำลังบูม
มีรถแห่ช่วงนั้นกำลังแบบ เป็นยุคของรถแห่ก็เลยมีผลงานนี้ขึ้นมาก็เหมือนกับประมาณว่าเอ้ยน่าจะเข้ากับยุคนั้นพอดีก็พอได้มียอดวิวแล้วก็
อืม ครับ
แฟนเพลงก็รู้จักมากขึ้นกว่าชุดแรกๆที่ผ่านมาค่ะ
อืมตอนนี้ยอดวิวเพลงสาวรถแฮมันมาฮะ
ค่ะ
สาวรถแฮนี่เท่าไหร่ล่ะครับ
ก็ล้านกว่าแล้วค่ะเป็นฮอดล้านล้านก็
ว้าว ล้านกว่าเนาะประมาณล้านสี่ล้านห้าได้บ่เนาะ
<laughs> น่าจะประมาณนั้นนะคะ
โอ้ ก่อนหน้านี้เขาเคยมีผลงานเพลงแตะหลักล้านวิวอะครับ
บอเลยค่ะบอเคยไดิแบบฮอดจักหน่อยกับแสนหลักแสนนี่ก็ดีใจแล้วค่ะหลักแสนนี่ก็บ่เคยคิดว่าสิฮอดล้านฮอดหยังแล้วค่ะก็เลยแบบ
อืม โอ้ อ๋อ
แต่ก็มีความหวังว่าต้องมีสักชุดหนึ่งที่เราจะต้องมียอดวิวเยอะๆอะไรอย่างนี้ค่ะก็ได้มีผลงานนี้ได้พอได้แบบว่าเออรู้ชื่นใจนะคะแล้วก็มีกำลังใจที่จะแบบว่าได้สานผลงานอื่นๆต่อ
ครับผม ครับเป็นยังไงมือที่ล้านแตกรู้สึกยังไง
นะคะ <laughs> รู้สึกจังไดกับแบบกับเจ้าของก็ดีใจนะคะก็ดีใจว่าเอ้ยผลงานนี้น่าจะใกล้ๆเข้าล็อกกับตัวเราแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนประมาณว่าเฮ้ยเพลงนี้น่าใกล้จะเหมาะกับตัวเราแล้วนะแบบว่าเอ้ยเราร้องมาหลายเพลงแล้วเพลงอื่นก็ได้ยอดวิวไม่ค่อยบ่ค่อยหลายปานใดก็มายอดผลงานเพลงนี้เอ้ยดูแล้วมันขึ้นมันก็รู้สึกว่า ดีดีอะไรอย่างประมาณเนี้ยค่ะ
ครับผมโอ้โหก็คือถือว่าเป็นเพลงแจ้งเกิดของเฮาได้เลยเนาะนะฮะสำหรับชื่อของจินตหราฟ้าใสท็อปไลน์นะครับแล้วมือข้างหน้านี่ตอนนี้มี
ค่ะค่ะ
plan มีอีหยังบ่ครับที่สิเฮ็ดซิงเกิลต่อไป
ซิงเกิลไหมบ่ค่ะก็ถือก็ได้ทำไว้แล้วเนาะค่ะแต่ว่ามาเจอช่วงโควิดพอดีก็ทางผู้ใหญ่ก็คงจะแบบประมาณว่าน่าจะให้สถานการณ์ดีขึ้นก่อนนะคะแต่ว่าผลงานเพลงใหม่นะคะก็อัดเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม อืม
mix เสียงเรียบร้อยแล้วค่ะเหลือแต่ถ่าย
อ๋อ อ๋อ
music หรืออะไรประมาณนี้ค่ะต้องรอดูผู้ใหญ่อีกทีหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ อ๋อคือมีผลงานใหม่เฮ็ดเสร็จไว้แล้วแต่ว่าก็รอจังหวะโอกาสดีๆนะครับ
แมนแมนค่ะ
เพราะว่าถ้าเพราะว่าถ้าการถ่ายทำ music มันต้องระมัดระวังจักหน่อยหนึงเนาะ
พอดีว่าโควิดเขามาพอดีเลยค่ะ
นะครับพอสิแง้มชื่อได้บ่ว่าเพลงอีหยังเพื่อแฟนๆถ้าติดตามอยู่
ค่ะ ก็เป็นผลงานเพลงช้าๆเนาะค่ะ ก็เป็นเพลงบ่ได้มีเป็นเกี่ยวกับ หลักธรรมะนะคะ น่าจะเป็นเพลงฟังมากกว่าแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า
อ๋อ อืมอืม
เพราะว่าตอนนั้นได้กระแส หลวงพ่อนะคะก็ทางผู้จัดการทางผู้ใหญ่ก็ได้ประสานงานทางบริษัทนะคะว่าอยาก จะมีผลงานเพลงนี้ให้จินตหราได้ขับร้องก็เลยได้ถ่ายืทอดมาผลงานเพลงหนึ่ง
อ ม ครับ
เดี๋ยวขอบอกชื่อก็ได้เนาะ
ครับ
<laughs> นิดนึงแต่ว่าเนื้อหาเดี๋ยวถ้าเกิดว่า
อ่า
สถานการณ์ดีขึ้นถ้ามีโอกาสทางผู้ใหญ่ โอเคหรือว่ายังไงก็คงได้ฟังกันเต็มรูปแบบนะคะเดี๋ยวชื่อเพลงว่าด้วยแรงศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะคะ
ครับผม อ๋อด้วยแรงศรัทธาหลวงตาบุญชื่นอ๋อหลวงตาบุญชื่นที่เพิ่นกำลังธุดงค์อยู่ตอนนี้แม่นบ่ครับ
ค่ะ
แม่นบ่
แม่นอยู่ค่ะเพราะว่าช่วงนั้นก็แบบประมาณว่าโควิดก็มา
อ๋อ อืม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 
รอบ ที่สองรอบที่สามนี่ประมาณนี้ก็เลยว่าอยากสิเปลี่ยนแนวผลงานเพลงแบบว่าฟังแล้วกับ ให้กำลังใจสบายใจทางนี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าบังเอิญว่ายังไม่ได้จังหวะที่ปล่อยอะค่ะ
อื ม ครับผมโอ้ก็ถือว่าน่าสิเป็นซิงเกิลที่ดีอีกเพลงหนึ่งนะ ฮะ
ค่ะเป็นผลงานช้าๆนะคะ
ครับผมก็อาจสิเปลี่ยนแนวเพลงของเจ้าของแน่
แม่นค่ะแม่นค่ะ
ครับผม ในเมื่อคุณจินตหราฟ้าใสมาในรายการของเราสดๆแล้วขอฟังเสียงล่ำสั่นๆจักหน่อยได้ไหมครับเอาแนวที่เจ้าของถนัดเลยครับผม
โอ้ยเนาะบ่ได้ใช้เสียงดนแล้วเนาะ
บ่เป็นหยังเอ้ยระดับมืออาชีพ
โควิดอยู่เนาะอ้ายเนาะจะเอาเพลงหยังเนาะนี่
<laughs> อีหยังก็ได้เกินมาจักหน่อยครับขอฟังเสียงสดๆนะเพื่อแฟนๆรายการอยากฟัง
เอาผลงานเพลงของพี่จินตหราเนาะ
ครับผม
รักโพโซโนแยมเนาะค่ะเป็นผลงานที่แบบว่าก็พอได้ลองพอได้ฟังได้อยู่เนาะค่ะ
เกินจักหน่อยครับ
อาเย ฝนทำไม่มีพี่ทั้งพี่คุณหวนโอ ดอสโน มันกำลังสิปงแยมจึงเห็นหน้าผู้บ่าวคืน ลานหังลงอยู่เซินลานหังอยู่เซินนึกว่าพี่ มาคนเดียว ค่ะประมาณนี้ค่ะ
โว้ สุดยอดเลยนี่ขนาดไม่ได้ใส่เสียงโดนเลยดิ
เสียง
โอ้โหนี่คือแบบ
<laughs> ขอบพระคุณหลายๆค่ะ ครั้งแรกเด้อค่ะตั้งแต่โควิดเพิ่งได้ออกเสียง
แม่นปะครับ โอ้นี่คือแบบ หมอลำ original เลยครับคุณผู้ชมครับบ่ได้เกิดจากการปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนี่คือธรรมชาติของหมอลำเลยนะแต่ว่าเสียงก็แอบคือพี่จินตหราอยู่เลยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
มีพี่จินตหราเป็นไอดอลป่ะครับ
ค่ะเป็นค่ะเป็น ค่ะก็แต่สมัยแต่ก่อนนะคะเป็นศิลปินนะอิสระก็ใช้ ผลงานเพลงของพี่จินตหรานี่แหละค่ะได้ขับร้องหน้าเวทีให้เป็นเพลงชาวอีสานบ้านเฮาได้ฟ้อนได้ม่วนกันนะคะ
อ๋อสุดยอดเลยครับคุณจินตหราฟ้าใส <laughs> เอ้าช่วงท้ายๆแบบนี้นะฮะช่วงท้ายๆแบบนี้เดี๋ยวให้ฝากผลงานนะครับฝากช่องทางการติดตามได้เลยนะครับผมมีผลงานอีกอย่างแน่หรือว่าผลงานเก่าๆกับฝากได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะมื้อนี้ขอบพระคุณหลายๆค่ะขอบพระคุณทางรายการเนาะค่ะ ช่องอีสานทีวีเนาะค่ะช่อง110ไทยอีสานทีวีเนาะค่ะแล้วก็ขอบพระคุณพี่พิธีกรด้วยนะคะแล้วก็ทีมงานสุขุมสุคนทุกๆท่านด้วยค่ะ
ครับผม ครับ ครับขอบคุณครับ ครับผม
แล้วก็ขอบพระคุณนะคะ แฟนเพลงที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะทุกๆภาคทุกๆจังหวัดเลยนะคะแล้วก็ช่วงนี้โควิดเนาะค่ะก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะแล้วก็ฝากผลงานเพลงของจินตหราไว้นำก็แล้วกันนะคะเพราะว่าสิเป็นผลงานเพลงเก่าเพลงใหม่เนาะค่ะแล้วก็ใหม่ล่าสุดน้องสิไปแห่ค่ะแล้วก็
อ๋อน้องสิไปแห่
สิมีใหม่ล่าสุดนะคะเร็วๆนี้นะคะพ้อกันแน่นอนค่ะเดี๋ยวให้สถานการณ์ดีขึ้นก่อนส่วนงานเนาะค่ะกราบ <laughs> กราบขอบพระคุณท่านเจ้าภาพเนาะค่ะก็ถ้าเกิดว่าโควิดหายเนาะค่ะก็จินตหราก็ยังรับงานอยู่คือเก่าค่ะก็ราคาเป็นกันเองนะคะก็สามารถติดต่อได้เด้อค่ะฝากเบอร์โทรได้อยู่บ่คะ
ได้เลยครับผมเต็มที่เลยครับ
ค่ะก็โทรติดต่อทางผู้จัดการได้เลยค่ะ 097-135-1516 ค่ะแล้วก็เบอร์บริษัทนะคะอีกช่องทางหนึ่งค่ะ 081-711-1059 นะคะแล้วก็ติดตามช่อง YouTube นะคะช่อง Topline TV Official ด้วยเด้อค่ะ
ครับผมมื้อนี้ทั้งรายการของเราขอบคุณคุณจินตหราหลายๆด้วยครับ
ขอบพระคุณหลายๆค่ะ
ครับผมโอกาสหน้าฟ้าใหม่คงสิได้เจอกันตัวเป็นๆนะครับผม
สวัสดีค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ครับผมครับลำลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็คือคุณจินตหราฟ้าใสท็อปไลน์มิวสิกนะครับคุณผู้ชมครับน่ารักมากๆครับเดี๋ยวเราไปฟังเพลงของเขาเลยดีกว่าแล้วกลับมาเจอกันช่วงหน้าครับผม
รายการเว่านัวหัวม่วน
กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายของรายการเว้านัวหัวม่วนชวนมาโชว์แล้วนะครับคุณผู้ชมครับมื้อนี้เบิดเวลาลงแล้วครับแต่ว่าผมยังบ่ไปใส่เด้อ5 โมงฮอด6 โมงแลงกลับมาเจอกันกับรายการ I Love Music นะครับไปพักกันจักชั่วโมงเดียวแหละกลับมาเจอกันครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
รายการเว่านัวหัวม่วน